งานของคนวันอาทิตย์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน คนวันอาทิตย์เจ้าชะตาเนี่ยรู้สึก เสียใจ ผิดหวัง ผิดหวังกับเพื่อนร่วมงาน ผิดหวังกับบริวาร ผิดหวังกับเจ้านาย รู้สึกน้อยใจ อยากออกจากงาน เพราะว่า รู้สึกว่าทำไป งานที่ทำ ก็ไม่มีใครเห็นค่า หรือบางผู้บางคนถ้าเป็นเจ้าของร้าน ก็ ช่วงนี้ก็อาจจะค้าขายไม่ค่อยดีนัก แต่ในอนาคต ก็สามารถที่จะจัดการปัญหาเหล่านั้นไปได้ ด้วยความสามารถของตัวเองที่มีอยู่ ในส่วนของด้านการเงิน ด้านการเงินก็ให้ระมัดระวังในค่าใช้จ่ายที่มันจะเกิดขึ้น มีค่าใช้จ่าย เยอะ เข้ามากระทันหัน มีการรู้สึกว่า เป็นหนี้สินโดยที่ เจ้าตัวนั้นน่ะ รู้สึกว่า ฉันไม่ได้ใช้ แต่ฉันต้องมานั่งจ่ายให้ เช่น จ่ายดอกเบี้ย จ่ายหนี้สิน ถูกหลอกให้ลงทุน ถูกหลอกให้ทำงานที่ไม่คุ้มกับค่าใช้จ่ายเอาซะเลย แล้วก็มีบางผู้บางคนที่อาจจะได้รับข้อมูลมา ไม่ถูกไม่ต้อง หรือ ได้รับข่าวสารมาและรายละเอียด ของงานนั้นน่ะไม่หมด หรือการเงิน ก็อาจจะมีปัญหาได้ เพราะว่า มีรายละเอียดของการเงินที่บอกไม่หมด มีค่าใช้จ่ายที่แอบแฝง เอาไว้โดยไม่บอกเจ้าชะตา ในด้านของความรักความสัมพันธ์ของคนที่เกิดวันอาทิตย์ อาจจะเจอคนที่ไม่จริงใจ บิดเบือนคำพูด ผิดคำมั่นสัญญา มีการโกหกซึ่งกันและกัน ดังนั้นคนวันอาทิตย์จึงตัดสินใจ หรือใครบางผู้บางคน ที่มีเกณฑ์ว่าเลิกลา หรือหย่าร้างกับคนรักในอดีต หรือปัจจุบันนี้กำลังมีปัญหากันอยู่ ซึ่งตัวเองอาจจะรู้สึกแบบ ถูกหลอก ถูกอีกฝ่ายหนึ่ง หลอกจนแบบเลิกคบกันไป แต่อีกใจหนึ่งก็อยากให้เขากลับเข้ามาเคลียร์ปัญหานั้นน่ะ ด้วยดี แต่ทีเนี้ยทั้งนี้ทั้งนั้นเจ้าตัวเองก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ มันก็เลยมีการต้องจบ มีการต้อง ยอมจบอะจบแบบเจ็บๆ แต่ในอนาคตก็หวังนะหวังอยากให้เขากลับมา อยากให้เขา มาพูดมาคุยกัน อย่างน้อยๆมาพูดมาคุยกันก็ยังดีกว่า ก็ยังหวังว่าให้เขาอะกลับมาพูดมาคุยกัน มันดีกว่าที่จะจบ แบบ เจ็บๆหรือเสียใจหรือห่างกันแบบมีระยะห่าง คือผิดหวังกับคนรักเนี้ย มาค่อนข้างเยอะ แต่เจ้าตัวก็รู้แหละว่า คือเหมือนกับรักเขาแล้วเขาไม่รักอะไรอย่างเงี้ย มันก็คงจะต้องมันสิ้นสุดกันแล้วล่ะ มันไม่สามารถที่จะไปต่อได้ในความสัมพันธ์ ที่ มันผิดต่อกันน่ะ มันปกปิด มันนอกใจ มันมีมือที่สามเข้ามา หรือ เราเองที่มี หรือเขาเองที่มีก็ได้ ก็คิดแหละว่ามันก็แล้วแต่กรรมแต่เวรที่เคยทำมา หากว่า เจ้าตัวนั้นน่ะทำดีก็ย่อมได้ดี หากเขาทำชั่วก็ ย่อมทำชั่ว มันก็เป็นไปตามเวรตามกรรม แล้วก็อาจจะได้รับกรรมนั้นตามสนอง หรือคนวันอาทิตย์ไปทำเขา หรือเขามาทำคนวันอาทิตย์ก็ได้ในส่วนของความรักเนาะ ในอนาคตก็อาจจะ มีเกณฑ์ อยากเปลี่ยนงาน อยากย้ายงาน อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ ก็ได้ หรืออยากที่จะ งานให้เพิ่มมากขึ้น ปรับปรุงการเงินให้มันดีขึ้นกว่าเดิม จากที่มีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้น ส่วนในด้านของความรักก็มีช่องว่างระยะห่าง ห่างเหินที่เปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม ในอนาคตไม่พร้อมที่จะมี รักใหม่